แม่วันนี้เดินทางมาแจ้งความป็นย<ช>ังไง้างน้อยขอแม่แมก็แจ้งความข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ขู่เข็นให้ตกใจกลัวแล้วก็กฎหมาย PDP a เพราะว่าเอาภาพของแม่เนี่ยไปใช้ลงในเพจโดยไม่ได้ขออนุญาตส่วนขู่เค็นให้ตกใจกลัวก็คือมี f c ของเขาในเพจเนี่ยไปโพสต์บอกว่าจะมาตกแม่กระทืบแม่ให้จมูกทะลุอีกครั้งหน,นึ่งเนี่ยเรากลัวมากเลยเนี่ยจะออกมาข้างนอกก็กลัวเลยว่าออกมาจะมีใครตกไหม นั่งอยู่ที่ร้านก็ผวาเลยว่าคุณเข้ามาแล้วจะมาตกฉันหรือเปล่าต้นแจ้งความกี่คนแน่แจ้งความแพรรี uh, Paris, One, ่ภัยวันนำสกุลวรรณบุตรบางฉันจำไม่ค่อยได้นะคนเดียวค่ะแต่ว่าผู้ที่เป็นเอฟซี FC เขาที่มามโพสต์เนี่ยก็คือเป็นประกอบสนว,นวนว่า คุณเป็นควผู้ควบคุมเพจ<ม>เป็นแอดมินเพจแต่คุณเนี่ย<ม>ปล่อยให้เอฟซของคุณมาดา่ามาประนามฉันในคอมเมนต์ในเพจคุณโดย<ม>ที่คุณไม่ลบบอก<ม>ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทําความผิดไปด้วยกันด้วยคําประมาณไหนแม่ที่ทําให้สุดกลั้นต้องมาแจ้งความเลยครคือว่าเขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนต่<ม>ําเป็นขยะเปียกเป็นคนแก่ที่แบบว่าไม่ควรจะเป็นเยี่ยงอย่างซึ่งฉันน่ะฉันน่ะเสียใจมากเลยค่ะมี ฉันร้องไห้ทั้งคืนจนจมูกฉันบวมช้ำหมดตอนนี้เป็นแผลอักเสบแบบเน่าเลยเหม็นเน่าเลยอ่ะนี่ค่ะก็จะมีข้อความวันนี้นะคะที่ฉันอา่านแล้วฉันเสียใจมากที่สุดเลยค่ะมีหน้าฉันด้วยเวยนะคะด้วย นี่ค่ะาะมีหน้าฉันค่ะอันนี้ผิดละพีดีพีเอเอาหน้าฉันไม่ได้ขออนุญาตบอกว่า<ม>ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการแสดงมันคือการแสดงเดียวเท่านั้นค่ะ<ม>แสดงท่าแท้ที่ต่ำสามของมึงออกมาอย่างไม่หยุดย่อนนะ<ม>ปลอลโบราณว่าไม้อ<ม>่อนดัดง่ายแต่คนแก่สันดานเสียแบบมึงมนะคะดัดไม่ได้แล้วค่ะกูขอให้มึงเจอใครสักคนที่แสดงกับมึงแบบที่มึงแสดงกับกูนะ เพื่อมึงจะเข้าใจอะไรได้ดีกว่านี้อันนี้มิ่นประมาทผิดโดยโดยเลยมิ่นประมาทในการโฆษณาเลย,ยแล้วผิดเลยแล้วก็เอาหน้าฉันไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตนี่ผิด p d p ปรับ5ล้านนะคะคกฎหมายใหม่เลยค่ะนะคะแล้วก็ยังมีมีข้อความคือว่าเอาเอาเอา,เอาภาพฉัน,นไปลงในคอมเมนต์แต่ว่าเวลาโพสแบนเนอร์นะคะก็จะเป็นโพสโพสข้อความแบบนี้ค่ะ ข้อความที่เป็นอย่างงี้คือคือจริงอยู่ไม่ได้เอ่ยชื่อชั้นม,มนุษย์แปบมันมันมันไม่ได้เอ่ยชื่อชั้นแต่ว่าไอข้อความเนี่ยคือข้อความว่าคนไม่ไม,ไม่ไม่ดีไงเช่นบอกว่าข่าามขู่และคุกคามทั้งทางวาจาและกบกริยาอ,อะไรเงี่ยส่งอีเมลด่าให้ลูกกันทั่วประกาศทำลายเกียร์เพื่อให้เหยื่อได้อายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าพอาข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบคนมาความเมต์นะี่เป็นเป็นชื่อชั้นค่ะคไม่คิดว่าจะเอาเรื่องถึงไหนแม่ให้ถึงที่สุดค่ะ ได้คิดเรื่องตัวเลขไปไหมคะมีการเจรจาอะไรยงยแม่ยินดีไหมก็เราว่าคงฟ้องแพ่งด้วยค่ะนะคะฟ้องแพ่งด้วยแต่ว่าฟ้องแพ่งมันต้องใช้เวลาล่างเนาะแล้วก็อาจจะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนนะคะถ้าเขาติดต่อมาเพื่อจะขอเจรจาแม่ว่ายังไงก็ได้คุยกันได้คนในวงการเดียวกันเพราะว่าไม่เคยทะเลกกาะกันไม่ได้เป็นศัตรูกันเพียงแต่ว่าขนาดไปออกรายการเขาเรายังดอกมห้ไปมอบให้เขาเลยที่เขาเป็นพิธีกรเนี่ยแล้วทําไมอ่ะ แค่หยอกเล่นเหมือนลูกสาวน่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เราไม่มีลูกสาวเรามีแต่ลูกชายแต่เราเห็นเขาน่ารักไงเราก็เราก็เล่นแรงไปหน่อยแค่นั้นนะคุณถึงกันจะต้องไปด่าไปประนามฉันจนคนทั้งประเทศอมาด่าฉันน่ะในเพจฉันฉันไล์สดเมื่อวานนะคะสาวกเขาเข้ามาด่าฉัน5,000ันคนแล้วโทรมาขู่ฉันนะคะโทรมาด่าฉันจะตบฉันค่ะฉันต้องบล็อกไปร้อยสายนะคะมันเครียดค่ะเมื่อคืนฉันเครียดจนเส้นเลือดสมองฉันจะแตกจะขาดกลัวจะไปน้ำมาพึกมาปาพาก แล้วฉันก็ร้องไห้ทั้งคืนแล้วฉันผ่าแต่จมูกน้้ามูกฉันไหลทั้ทงคืนเนี่ยจนตอนนี้บวมเป่งเลยแ,แล้วขอถามหน่อยว่าในวันที่เกิดเหตุอะ่ะมันไม่ได้มีการเตรียมกันอะไไหมไม่มีค่ะท่านเพราะว่าวันนั้นอะ่ะแม่ไม่รู้ด้วยว่าทางแพรรี่จะไปเพราะว่าเขานัดแม่เป็นอาทิตย์แล้วโดยทีมงานตีท้ายครูอะ่ะแล้วก็สํานึกในพระคุณเนาะ<ม>เขามาถ่ายเราให้เงินเราให้แอร์เราแล้วก็ไปไปให้หน่อยจริงๆไม่อยากไปแม่ป่วยเอ,อลเนี่ยเอลแม่เดี้ยง เส้นเองเง็นเย็ดก้มไม่ได้เลยแล้วก็เราก็ไป <regret> แล้วจมูกเราก็เจ็บล้วก็ไปคือแบบท่ายเดือๆเราไม่ไหวเราคนแก่แลาผหาตัดเราไปให้เพราะเราสงสารเพราะว่าเขานัดดีเจแมนจะไปเตยแล้วโดนแคนเซิลไปช่องแปดแทนเราก็สงสารว่าโอ้โหทีมงานหนึ่งยี่สิบกว่าคนถ้าเราไม่ไปเขาจะเสียหายจ้างมาเป็นแสนเราก็ไปให้แต่ไปถึงเนี่ยแม่ยังไม่รู้ล้วเขามาแม่แต่งหน้าอยู่เขาก็มดดำก็พากับอัตยามกับตัวแพรี่เข้ามาเลยกับทีมงานสิบว่ะคุพร้อมกล้องพร้อมมือถือ เราก็นึกว่าเขาคงจะไปทําลงติ๊กตอกเราก็เลยเล่นแรงๆกับเขาพูดกูพูดเมืองสนุกสนุกนกนะคะก็ไม่มีอะไรก็หัวเราะกันค,กคิกคักคิกคักแล้วเขาก็กลับไปพอแม่แต่งหน้าเสร็จเขาก็ทีมงานไปตามเข้าฉากแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไล์สดหรืออะไรแม่ไม่รู้มารู้ก็หลังจากที่เล่นกันไปไล่ประมาณสักสักหนาทีแล้วเห็นมุดดำมาพวกอุ้ยวินาทีนี้ต้องหกพันเจ็ดเราก็รู้อ๋อมันไล์สด ค่ะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วก็ตอนที่เขาเรียกไปถ่ายรูปตอนนั้นน่ะก็เป็นฉากหนึ่งที่เขาพูดดีแต่มาที่เขาว่าแม่มีเยอะบอกว่าเอาเอากระเทยทําผัวแม่ยังหัวเราะคิดค้างไม่โกรธเลยแล้วยังมาด่าแม่เลยว่าอาหารเสริมมึงเอาไปขายให้ได้ก่อนเธอมึงรู้ไหมน้ำพริกกูขายได้ทุกวันเราก็ไม่โกรธเราก็ไม่เกรดเพราะกันเถือว่าเป็นการแสดงเขาก็มาด่าฉันอีป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือแซวกันไปแซวกันมาแล้วหัวเราะคิดคักคิดคักจนกระทั่งเขาบอกมามาถ่ายรูปเป็นที่รแล้วจะไปลงโปรโมท รายการเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็เข้าไปกอดเขาไงเดี๋ยวคือเขาเขาพูดแบบทําเป็นที่มันออกข่าวคลิปนั่น,นก็พูดว่าจอรเราอะไรแต่ขาให้คนเข้าใจไงว่าพูดกันเราดีงั้นเราจะไปอยู่หัวแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่ก็ตัดต่อเฉพาะไอ้ตรงนั้นออกไปไงเสร็จแล้วเนะี่ยฉันก็เข้าไปกอดเขาไงฉันก็เลยเล่นกับเขาไงแบบว่าดึงวิกเขาไงแค่นั้นเองแบบหยอกลูกสาวแรงๆอย่างเงีง้ย<ม>อพรที่งม,มดนดำาก็บอกว่าทางพี่แพรี่หลังจากที่โดนแม่ดึงอ่ะ ไปร้องไห้ในห้องน้ำก็เหก็ฉันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปในห้องน้ำมันก็มีช่างทําผมอ่ะไปใส่ให้มันวิกไม่ได้ใส่ย,ยากแสวมลงไปเอง<ม>นะคะแค่ตึงลงไปแค่นั้นนะห้านาทีเขาก็ขับรถออกไปแล้ว<ม>หลังจากนั้นเนี่ยมดดำยังพาฉันไปไหว้พระพิกเ,เน่ในบ,บ้านเขามีวุ้นเส้นมาร่วมด้วยมีคนดังๆมีอาจารย์อุ๋ยหมอดูคนดัง,งก็แจ็คแฟนฉันด้วยยังไปไหว้พระพิกเน่กับเจ้าแม่กวนอิมแล้วเขาก็พูดเลยบอกวันนี้เป็นวันเปิดรายการ คุยแหกแดกดึกวันแรกก็มาขอพรไงเสร็จแล้วก็เข้าไปยังให้ฉันเนี่ยทีมงานทุกคนก็มาถามเลยแม่กินนู่นกินนี่ไหมมีอันโน่นอันนี้บอกไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราผ่าตัดจมูกกินอะไรน้ำมูกมันจะไหลก็เลยไม,ไม่ได้กินอะไรเสร็จแล้วก็มดอดำมาเอา้าถ่ายเลยเขาก็มาบอกแม่ก็มีมีทีมงานแต่งง้ยแล้วเธอมาเธอบอกแม่แพร่ไล่ด่าแม่อยู่เนี่ยคนดูวินาทีละเมอเลยเนี่ยบอกเอา้าเกิดอ,อะไรขึ้นเหรอเราตกใจไงบอก เมดดำแบดดำบแม่เมื่อดำขอร้องนะขอโทษเขาได้มาบอกได้ให้ค่ะเดี๋ยวขอโทษให้เดี๋ยวนี้เลยแม่ก็ทําคลิปขอโทษแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปตัดต่อแล้วไปโพสลงในเพจเขาแต่ต้องหลังจากถ่ายรายการเสร็จตีสี่แล้วก็กว่าจะตัดต่อเสร็จพรุ่งนี้ถึงจะลง <S <S แค่นั้นแม่ก็กลับแต่พอกลับมาถึงบ้านตีสองครึ่งอาบน้ำเสร็จอ้าวดา่าฉันทั้งคืนเน,นี่ยโพสด่าฉันทั้งคืนเลยอ่ะโอ้โหลงข่าวเขาไปทั้งประเทศเราเราก็เครียดหกโมงนอนไม่หลับเลยจนถึงหกโมงครึ่งแล้วฟุบหลับไป แม่เคยเห็นว่าทางพี่มดดำบอกว่าให้สัมภาษณ์นะบอกว่าแม่เนี่ยก็เหมือนจะสำนึยก็คือขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้วจากที่มีการถ่ายคลิปตอนกลางคืนแต่ทีนี้เมื่อเช้ามาเนี่ยแม่ก็ยังมีการไลฟ์ด่าอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมคือจริงๆอ่ะมดดำไม่ได้ทํากันบ้างเขาไม่ได้ดูไลฟ์ฉลอกเขาก็คงแบบนักข่าวชงประเด็นถามเขาก็ตอบเลยนะคะตอนนี้เสร็จแล้วนะเมื่อคืนนี้อ่ะฉันก็เลยเห็นคลิปที่เขาแถลงใช่ไหมฉันก็ออกมาไลฟ์สดโตใช่ไหม,มแล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้หมอดูอ่ะอาจารย์อุ๋ยอ่ะโทรมา โทรมาฉันก็เลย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 โทรกลับไปบอกว่าเออมีอะไรหรออาจารย์เขาเขาก็ให้หมดดาคุยกับฉันเลยมดดำา็็บอกแม่หนูขอโทษแม่นะหนูว่าสำนึกในพระคุณแม่นะเพราะว่าแม่มีพระคุณของหนูนะปั้นหนูดังมาเมื่อสิปีก่อนแล้วก็แม่เป็นไรไหมเดี๋ยวมดดาจะให้เงินแม่หมื่นหนึ่งไปกินข้าวนะ แล้วอันนี้ควักเงินของมดดาเองรายการไม่ใช่ของมดดาหรอกเขาเป็นของตีไทยกูอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ยแต่ไปถ่ายบ้านมดดำถ้าแ,แม่พูดอย่างนี้หมายความว่าตับมดดำเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรก่อไม่มีก็เมื่อวานเขายังจะบอกเลยบอกแม่เดี๋ยวจะพาแม่ไปหาหมอนะคะเดี๋ยวหนูมารับไปโรงพยาบาลเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมียาพ่นหลังถ้าพ่นแล้วแล้วไม่ดีขึ้นะพรุ่งนี้ฉันจะไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลยแม่พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นแล้วแม่คิดว่าการกระทําข,ของแม่เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันผิดไหมแม่ไม่ผิด ฉันไปออกรายการฟาดหัวข่าวนะคะทีเอทิกว่าโปรดิวเซอร์เขาก็ชงให้ฉันไปเพื่อที่จะทําให้รายการเป็นที่รู้จักฉันก็เล่นกับเขาแรงมีแบบว่ามีเล่นแบบแบบตีตีเขาบ้างอะไรบ้างทําเป็นท่าทางแต่ว่าไม่ได้ลงไม้ลงมือจริงไงแล้วก็ไปหอมแก้มกันแค่นั้นเองสุดท้ายะแล้วก็ไปออกรายการแย่งซีนก็มีทําแบบว่าเหมือนับล้อเล่นกันเนาะเหมือนับด่าเดออะไรเสร็จแล้วก็มอบดอกไม้ให้กันไม่มีเลยค่ะ,ะแล้วพอเสร็จรายการฉันก็บอกลูกมันเป็นการแสดงนะคะ<ม> ฉั้นก็ไม่จะเป็นองขอโทษใช่ไหมแม่เพราะว่าสังคมเขาอยากให้แม่ออกมาขอโทษทางแพรดี้อย่างเงี้ยขอโทษอะไรคะคือมันเป็นการแสดงค่ะแล้วสามสังคมหน่อยเซ่บอกว่าให้ฉันขอโทษแล้วการที่เขาแบบไล่สด่าฉันน่ยตั้งแต่ตีหนึ่งทั้งวันจนถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะที่ฉันเอาหลักฐานมาให้ตารวจทั้งหมดอ่ะเราอันหน้าฉันแล้วก็ด่าฉันจนคนเกลียดฉันนั้งประเทศอ่ะคือตอนเนี้ยมันเป็นปีปีทองของเขาไงสื่อทั้งหมดจะเข้าข้างเขาหมดเลย อุ้ยตอนนี้ทุกช่องเลยแย่งตัวจ่ายกี่แสนก็ได้เพื่อให้มันไปออกรายการแต่ฉันน่ะฉันโดนมันด่าโัมันเป็นนามประชาชนยูทูบเบอร์ติ๊กต็อกเกอร์อะไรอุ้ยลุมด่าฉันหมดเลยลุมด่าเลยได้ทีเลยโอ้ยผู้กำกับหนังก็มาด่าฉันอะไรอะเตไอดอลหน้าผีก็มาด่าฉันอะไรคะมันเป็นการแสดงมันเป็นการเล่นกันสนุกสนุกทีเขาด่าฉันทําไมฉันไม่โกรธด่าฉันว่าเอาเอากระเทยทําผัวทําไมฉันไม่โกรธไม่มาจะบอกว่าทุกคนต่าง ที่มาด่าแม่คือได้แสงกันแต่ว่าแม่ไม่ได้อะไรหรือเปล่าแม่ใช่เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาได้ลโฆษณาหนังเขาเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปนะเนื่นผู้ก,กํากับออกมาร่วมผสมงลงอะไรบอกว่า<ม>ถ้าอยากเห็นคนกระชากวิกต,ตอนนี้<ม>ไปดูในหนังได้เลยมีให้ติ่ซ่ากระชากอยู่แล้วก็เอาโปสเตอร์นั้นมาออกเลยอ<ม>่ะ<ม>แล้วหลังจากนั้น M v มเพิ่งออกก็โฆษณาใหญ่สินค้าขายดีหมดคลังคนจองต้องรอไปอีกเป็นเดือนผล<ม>ิต<ม>ไม่ทันไงแต่แม่แม่ร้องไห้จนจมูกเน่าแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวคงต้องต้องไปผ่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยแม่ 3, 4, 5, ไม่เรื่องจัดด้นนะแม่ตอนแรกต้องมีเด็นแค่ท็กแม่กับแพลี่ตอนนี้มันมือที่สามสี่ห้าเนี่ยอยากจะฝากอะไรคนเขามายุ่งเรื่องรึเปล่าสามสี่ห้าก็จะบอกว่าบอกว่าอย่ามาทําร้ายกูเลยอย่ามาเกาะกระแสกูเลยเวลากูพูดให้มึงหนังมึงได้เป็นร้อยล้านเนี่ยสลึงหนึ่งมึงก็ไม่เคยมาให้กูแตกเลยนะโพดอานนท์เอ่ยชื่อเลยนะแล้วตอนเนี้ยปีเนี้ยกูไม่พูดให้มึงเลยนะ่ะหนังมึงเงียบไง ใครอื่นเข้าไปนะได้10บล้านของมันนะได้แค่ล้านเดียวในนี้ได้มาเกาะกระแสย่าทำร้ายฉันเลยฉันก็มีพระคุณกับคุณนะคะเวลาหนังคุณเข้าอ่ะฉันก็พูดให้คุณอ่ะจนคุณอ่ะมีกระแสนังได้เป็นร้อยล้านนะคะแต่สลึงหนึ่งฉันไม่เคยได้จากคุณเลยนะคะแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยไอ้ดาอุ้ยร่วมผสมดงด่าฉันเลยแล้วเป็นยังไงตอนที่คุณแสดงหนังของพี่โพสอ่ะฉันก็ชงเรื่องให้คุณออกจนคุณดังอ่ะทุกรายการชิญนคุณไปออกอ่ะอุ้ยคุณรับเงินเป็นสิบกว่าล้านแต่ฉันไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวนะะค แล้วพอฉันเอาเรื่องจะแจ้งความคุณก็มามาที่ลานจอดรถเวิร์กพอยต์อ่ะตอนฉันไปออกรายการพี่หม่อมอ่ะคุณก็มาขอถ่ายรูปกับฉันขอเซลฟี่กับฉันอย่าทําเลยฉันมีพระคุณกับคุณนะคะทําให้คุณได้เงินตั้งสิบกว่าล้านฉันไม่ได้สักบาทมีแต่คุณไปให้สัมภาษณ์สื่อจะบอกจะมาเตะฉันจะมาตกฉันแม่กลัวว่าเขาจะผสมโรงกันแบรนด์แม่ไหมในการทํางานในวงการอย่างแม่ช่างเขาค่ะเขาไม่ได้มาให้เราแดกขอโทษพูดจาไม่เพราะนะพูดภาษาชาวบ้านช่างหัวมันมันไม่ได้มาให้เราแดก ช่ไหมคะกลุ่ม FC มันเมื่อวานเข้ามาด่าชั้น5 0 0 0ันคนน่ะชั้นรีวิวขายของมันก็ไม่ซื้อของชั้นค่ะม,มันก็ไม่ซื้อของชั้นไม่ต้องอยากจะแบนแบนไปเลยคะ่ะนะคะเราก็64แล้วเนาะเดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะเราก็เพียงแต่ว่าจะขอความเมตตาจากคนที่ว่าไม่ได้ไปเชื่อเขาหมดน,นะคะว่าให้ความเป็นธรรมกับชั้นบ้างนะคะเพราะว่าชั้น64แล้วให้ชั้นมีทางเดินนะคะ ไอ้ฉันได้มีทางทำมาหากินอย่าปนามอย่าใส่ร้ายฉันอย่าดา่าฉันโพดด่าด้วยความสัดใจแล้วสร้างความชอบทําให้คุณว่าคุณเป็นคนดีนะคะสังคมมันเป็นอะไรไปแล้วหรือคะว่าคนที่มาโพดด่าฉันทั้งวันนะ่ะแตกกับได้รับความเห็นใจความเข้าข้างจากกลุ่ม LGBT คุณต้องมีเหตุผลค่ะแม่ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนทุกวันนี้ผลกระทบมากเลยเมื่อวานนั่งอยู่ที่ร้านนะคะผหว,วาว่าคนจะมาตกจมูกฉัน เออฉันกลัวนั่งผวาทั้งวันสองนั่งร้องไห้ทั้งวันสามเส้นเลือดสมองจะแตกฉันเครียดกลัวเป็นอมัอมาพางอัมพาตสี่น้ำมูกไหลทั้งวันเพราะฉันร้องไห้จนจมูกฉันตอนนี้บวมเป่งข้างในเน่าแล้วอักเสบมันจะท้าสุขภาพเนาะใช่แล้วก็เครียดจนเนี่ยหลังฉันอ่ะก้มไม่ได้ค่ะเส้นเอ็นยึดค่ะแม่เราอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรที่แพรรี่ไหมอาหากจะมีการเข้ามาคุยเจราจาการตกลงขอโทษขอโพยก,กันยังไงอ่ะแม่บอกตรงนี้เลย ฉันบอกเลยนะคะเมตตาฉันเถอะคุณบวชเรียนมาตั้ง20ปีฉันคิดว่าศาสนาพุทธอาจจะได้กล่อมเกลาจิตใจคุณบ้างว่าการที่คุณมาทําร้ายคนชราฉันขถอเรียกว่าคนชราเพราะฉัน64แล้วเนี่ยซึ่งรอวันรอรอความตายอย่างเดียวอะลูกฉันก็ไม่เลี้ยงฉันฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะแต่คุณประจามฉันด่าฉันแล้วก็เสือไปเข้าข้างคุณหมดแล้วก็ทําให้ฉันไม่มีทางจะเดินเลยฉันหากินไม่ได้ของฉันขายไม่ได้ ไม่มีคนมาจ้างฉันน่ะไปรีวิวสินค้าเพราะว่าภาพลักษณ์ไม่ดีอ่ะสงสารฉันเถอะอย่าทำร้ายคนแก่เลยแม่ครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนแม่ไปโปรโมทรายการให้เขาก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้คนทั้งประเทศรู้จักรายการเขาตอนนี้แม่มองยังไงคืออ่ะเขาควรขอบคุณฉันนะคะบอกว่าขอบคุณแม่ลีน่านะคะที่มาสร้างกระแสให้จนคนรู้จักรายการเขาภายในชั่วข้ามคืน ทีมงานของตีท้ายครัวหรือว่าผู้บริหารของเขาอ่ะก็ควรจะเธอเช้ามาขอโทษแม่มาเยี่ยมแม่เลยว่าโอ้โหแม่เศร้าขนาดนี้นะคนที่ได้ประโยชน์ก็พวกเขาหมดเลยแต่ฉันต้องเจ็บป่วยไงมันจะทบจิตใจฉันนะฉัน,ฉ,นฉันอับอายขายหน้าไปทั้งประเทศายว่าฉันเป็นคนชั่วนะคะเรื่องดัากลาวก็ทำให้แต่เรื่องงานแม่มใช่มันมี คนจะมาจ้างฉันรีวิวกลัวเสียภาพลักษณ์นะคะ